สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยสุรินทร์ Channel ครับผม <coughs> โอ้ผมเช่นเคยครับผมบ่าวแว่นะครับเนาะโอ้ยห่างหาย พี่น้องและ เอฟ ซี ไปหลายครับผม บ่ได้อัพคลิปลงประมาณ เป็นเดือนแล้วครับผม เป็นเดือนแล้วนะครับเนาะบ่ได้อัพคลิปนะครับเนาะมาวันนี้มาอัพคลิปพี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ อ่า เข้าสวนครับผมวันนี้เข้าสวนก็ครับผม เบิ่งผลหมากรากไม้เห็นป่ะครับ อันนี้หน่วย บักมะยงชิดครับผมโอ้ดก มะยงชิดกระดกครับผม ตอนรับปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม บ่ได้อัดคลิปพี่น้องได้เบิ่งเมยลง ยูทูบให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะว่าเป็นยังไงแน่นะครับเนาะ เริ่มเปลี่ยนแปลงไปหลายแล้วครับ เฮ็ดหน้าปังแน่นะครับเนาะ อ่าเฮ็ดหน้าปังแน่ครับผม นี่ครับบกม่วงเบากระดกเบาดกครับ นะครับเนาะบกม่วงเบา ผลไม้เขาเริ่มติดหน่วยติดลูกหลายแล้วนะครับเด้อ นี่ครับหน้าปังในพระไทยพี่น้องมึงหน้าปังนะครับเนาะ ห่างหายไปโดนครับโอ้คิดถึงพี่น้องทุกคนแล้วครับ นี่ครับหน้าปัง นี่ครับ หน้าปังคือเก่าครับผมย่ำคำๆครับผม นี่หน้าปังทางพุ่นกะ ร้านกาแฟมีสุ่มมีหยังครับผม อากาศกะย่ำคำ เพิ่งหายหนาวได้มือนึงครับผมมือสองมือนะครับเนาะ นี่ครับฝั่งนี้กะ เริ่มมี บกม่วงครับผมบกม่วงออกตามรั้วนี่บกม่วงเบานะครับเด้อนี่ ดกแน่พ่อได้กินแน่ครับผม ไปครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้ง ทุเรียนนะครับเนาะ ทุเรียนครับผม บานออกดอกหลายบอบกเงาะออกดอกหลายบอนะครับเนาะ ปีนี้ว่ามันเป็นดอกหลายบอทุเรียน อันนี้ก็ออกดอกแล้วครับเด้อนี่ ว่าต้น แม่นจะเป็นช่อดอกมันแม่นบอครับนี่ ต้นอะโวคาโด <coughs> คิดถึงพี่น้องทุกคนครับผมและ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับผมโอ้บ่ได้ค่อยทายเกียนะครับเนาะ เนี่ยทุเรียนต้นใหญ่เฮา ออกดอกแน่ครับผม ตามกิ่งก้านใบเขาแล้วครับพุ่น สูงสูงพุ่นครับดอกเขาพุ่น พุ่นครับเอาไปไป เดี๋ยวเบิ่งครับ แบบหมูบักเงาะหมูพยมชิดก็ออกดอกออกหน่วย นี่ครับนี่รุ่นที่สองแล้วครับนี่ ยงชิดเห็นไหมครับนี่ โอ้ยงชิดนี่ใหญ่ครับ เป็นพวงเป็นพวงเลยครับนี่ ครับเนาะ ต้นทุเรียนต้นบักเงาะครับผม ฝากพี่น้องมาเบิ้งแล้วก็ กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้น้ำนี่ด้วยครับเด้อ เป็นกำลังใจให้บ่าวแหว่ถ่ายคลิปครับผมโอ้บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ้ง โดนแล้วครับผม ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้ก็ปีหกหกนะครับเนาะ ป่วยทายมากกับโอ้ยเป็นเดือนแล้วครับ นะครับมู รุ่นนี้ออกดอก ท่านได้บานเนาะครับนี่ ครับออกดอก ดกแน่บ่ดกแน่ครับผม สมัครสิดกแน่นะครับ ปะไปนะครับเพราะปะปนกันไปนะครับเนาะ แต่ปีนี้รู้สึกว่า ดอกสิติดหลายนะครับเนาะ แต่ว่าหน่วยสิติดบ่ติดกับบ่หูนะครับเนาะ นี่ครับดอกเขาครับ เป็นพุ่มเป็นพ่วงเป็นงนอยู่ครับพี่น้องเอ้ย ฝากพี่น้องเขาเบิ่งแล้วกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับผม นี่ครับ ดอกบัวทุเรียนนะครับเด้อนี่ แต่สิเป็นหน่วยเป็นหน่วยเขากับท่านหูครับ รอติดตามเบิ่งตอนต่อไป ใบเรื่องงูมันมันขาด ลมพัดนะครับเนาะลมแห้งๆนิดนึงนะครับเนาะ ขาดบนเบิด นะครับพวกนี้รุ่น รุ่นปีกัวครับนี่ รุ่นปีกัวนะครับเนาะ ทุเรียน พวกนี้ลงดินรับแรกนี่ ซื้อมาจากอุตรดิตถ์นี่ครับพี่น้อง ใหญ่เร็ว ครับลงดินรับแรกนะครับเนาะ เดี๋ยวฟังนี่ ต้นเป็นดอกก้อนเขานี่ติดหน่วยอยู่นี่ครับ ติดอยู่สามหน่วยนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ ติดหน่วยอยู่สามหน่วยนะครับเนาะ นี่ครับ ติดหน่วยอยู่สามหน่วยครับนี่หมูจ้อมดอกชุ่มดอกกำลังออกก็มีครับนี่ นะครับเนาะ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ้งครับต่อไปนี่จะอัปเดตให้พี่น้องเบิ้งเรื่อยๆนะครับเนาะ ขันวางเสด็จมาถ่ายให้เบิ้งครับผม นะครับตอนนี้ก็สิดก แน่เป็นพิเศษครับผม เจถามว่าใส่ปุ๋ยปุ๋ยสูตรยังสูตรยังนี่ ตอบให้ไม่ได้หรอกครับพี่น้อง เพราะว่าอากาศแต่ละพื้นที่บ่คือกันเนาะครับเนาะ อากาศแต่ละพื้นที่ภูมิอากาศ แต่ละวันมันก็บ่คือกันนะผม อันนี้เก็บคัดออกเนี่ยเลยครับแล้วหนีบออกหนีบยังเนี่ยแล้ว นี่ครับ สวนทุเรียนดอกทุเรียนนะครับเนาะ อยู่ในสวนสวนเฮากับอยู่สวน เอ่ออำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับผมบ้านโคกยางนะครับเนาะนี่ครับในสวนก็สิมีประมาณนี้ครับ ปกเงาะกออกแล้ว ทุเรียนก็เริ่มออกดอกแล้ว ครับเนาะแล้วก็มี อะโวคาโดก็ออกดอกแล้ว อ่าโกโก้ก็ออกหน่วย แน่แล้วนะครับเนาะ แต่ไปเบิ่งอีกอย่างหนึ่งครับที่ท่านในพี่น้องในไทยหรือว่าเมืองเคีย หมากอันนี้คือว่าหมากอีหยังครับ ก็ถือว่า ปลูกมานี่สำเร็จอยู่ครับ ครับเนาะ ถือว่าสำเร็จอยู่ครับผม พอได้กินหน่วยกินหมากกินหน่วยนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ก็สิแห้งแล้งแน่ครับเพราะท่านได้หดน้ำหดน้องเขาเนาะครับเนาะปล่อยเขาธรรมชาติเขาออกดอกออกหน่วยเขาก่อน ครับผม อันนี้บอกไฟครับผมนี่ โอ้บอกไฟพี่น้องเอ้ยซ่อมดอกออกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ บอกไฟเลยครับเด้อนี่มะไฟมะไฟ นี่ครับ เห็นไหมครับ กำลัง ทาบกิ่งตอนกิ่งไปนะครับเนาะ นี่ครับนี่ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ ของพี่ก็จะเป็น บัวครับในป่าในสาเฮานี่มีบัวครับ บัวชัดนะครับเนาะ ครับบ่ชัดโอ้ย อุดมสมบูรณ์นะครับ สมเขียวหวานแน่ นะครับพวกนี้ใบมันฉีกขาดวะครับลมมันตีแห้งวัง วัง วังหนาวมาหันแล้วครับลมแห้งนั่นแหละครับ อู้หนาวเป็นตะยาน ครับเนาะ อยากมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม เอาแหวกมาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งแน่เพราะว่าเกิดจากว่าเอาแหวกบ่ค่อยมีเวลาได้มาถ่ายเลยครับผม ผ่านไปตั้ง เป็นเดือนเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเดือนแล้วครับบ่ได้ถ่าย นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมะยงชิดที่กันครับนี่ ถ่ายคือเก่าแล้วครับมีบนเดียวให้ถ่ายกับถ่ายบนเดียวนี่นะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับมะยงชิดพี่น้อง ดอกหน่วยพุ่นนะครับ เริ่มออกหลายแล้วครับมีอยู่สี่ห้าหกต้นมีแต่ ไม่หลายหลายหลายโลอยู่ครับขันจะออกติดเปิดนะครับเนาะ นี่ครับตัวนี้หน่อยครับผม อันนี้พ่นฉีดไตเอ่อยังก่อครับอ่า แคลเซียมโบรอนครับกันหน่วยมันหลวงมันลนครับเนาะ นี่ครับแคลเซียมโบรอน นี่ครับพ่น เห็นไหมครับ งาม คือเก่าครับ ติดหน่วยเบ่ล่ะ นี่เห็นไหมครับเป็นจอมก่อยเป็นจอม เป็นซ้ำหัวมีขีดนี่แหละครับ นี่โอ้ดกอยู่ครับนี่ ต้นนี้ก็ดกครับผม นี่ปลูกทุเรียนมูรุ่นเก่าปลูก นะครับพวกนี้เป็นโรคกันป่ะครับนี่ ผากรักษาเนี่ยพอรักษา เห็นไหมครับนี่ เป็นเชื้อรา นี่ครับนี่ครับแกะออก ถ้าเขาจะฟื้นบ่ฟื้นเนาะครับเนาะเป็นเชื้อราเนาะครับเนาะ เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งว่ามันสิเป็น หน่วยเป็นหมากให้บอนะครับเนาะต้นนี้เนาะ สำหรับต้นอื่นนี่ครับนี่ครับก็ชิวประมาณนี้นะครับเนาะต้นนี้ที่เคยเป็นหน่วยปีที่แล้ว ครับปีนี้ดอกก็ <coughs> เริ่มออกแน่แล้ว หมูต้นใหญ่นี่ ต้นใหญ่นี่ช่อดอกก็เริ่มออกแล้วละครับนี่ ครับนี่นี่ นี่ครับ กำลังออก โอ้ต้นใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย พุ่นครับหมูเทิงหมูออกแล้วก็มีครับพุ่น หมูเทิงผลทั้งย้อนแสงว่าเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อ นั่นนะครับ นี่ก็มีอย่างไรครับอัปเดตพี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ว่า เฮา เทพผลผลิตฮอดไซแล้วนะครับเนาะบริทายพี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ ล่องกองครับ ล่องกองครับอันนี้ล่องกอง ตอนนั้นผมว่าล่องกองกับบอกไฟเลยครับเด้อตอนนั้นผมก็จำว่าได้ว่าแน่ใจเนาะครับเนาะ ครับนี่ก็บอกเงาะ เงาะโรงเรียนครับผม เงาะโรงเรียนครับผม ครับอันนี้ก็ต้น อะโวคาโด ติดด้วยแล้วล่ะครับติดแล้วครับ อ๋อติดแล้วนะครับเนาะ นี่นะครับก็มีอย่างไรครับนี่ครับมีประมาณนี้ครับในสวนเฮาผลบอกเงาะเฮาก็ดกดกพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ได้พ่อได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ติดหน่วยบ่ติดหน่วยก็รอลุ้นกันตามต่อไปเนาะครับเนาะ นี่ครับ เห็นว่าครับ มะยงชิด เอาสีมีต้นประมาณนี้แหละครับผมยงชิดแน่ บักเงาะแน่บักทุเรียนแน่เนาะครับเนาะ นี่ครับสวนเขาก็ บ่ได้เป็นสวนใหญ่แล้วครับเป็นเกษตรผสมผสาน ครับผม เห็ดลองผิดลองถูกครับผม ฟังผลจะพาพี่น้องไปเบื้องหน้าปังฟังผลนะครับเนาะ คลิปหน้าคลิปไม่จะพาพี่น้องไปเบื้องหน้าปัง ครับเด็ดหน้าปังให้พี่น้องได้เบื้อง ครับผม นี่ก็บอกม่วงสมัยนี้ได้แต่บอกม่วงครับ นี่ครับ นี่ครับม่วงม่วงเบา พี่น้องเอ้ย เอาลูกสมัยอีกเนาะพี่น้องเนาะม่วงเบา คนนี่ก็หน้าปังนะครับเนาะ นี่หน้าปังเนี่ยครับผม ฝั่งพุ่นก็จะเป็น <coughs> สระปลาเลี้ยงปลาครับผมเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงยังเราติดตามเบิ่งในเพจ ของกะตวมตาคาเฟ่หรือว่าช่อง YouTube บ่าวแว้เขยสุรินทร์ Channel ครับผม จะมีอย่างเปลี่ยนแปลงแน่นอนพี่น้องเนาะ นี่ครับ อันนี้หน้าปังเฮา ฝั่งมงปลูกกล้วยติดไปแล้วครับผม ผลว่างเห็นว่าครับ กล้วยติดไปแล้วครับผลข้าวโพดแน่บักแตงโมแน่นะครับเนาะ นี่ครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับในสวนเฮา ถ่ายพี่น้องได้เบิ่ง อยากไปถ่ายโดนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องคิดฮอดผมกับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับผม ไปถ่ายโดนแล้วครับ เป็นเดือนนะครับผมเป็นเดือนเนาะ แล้วฟังพูดครับเป็นสุ่มเห็นไหมครับผม เป็นสุ่มทางเดินอ่าครับผมให้พี่น้องได้เที่ยวได้ชมนะครับเนาะ มันเข้านาแรกแล้วก็มีมีความเขียวชอุ่มคือใบเขาเขานี่นะครับเนาะ โอเคครับผมผมวิ่งไรครับผมวันนี้ก็ ฝาก พี่น้องกดแชร์กดไลค์คือเก่านะครับเนาะ สำหรับนี้บ่าวแหวกก็สิขอลาไปก่อน คำแล้วครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปไม่จะไทยนะเขาหน้าปังกับต้นทุเรียนสองปีให้เบิ่งนะครับว่าขนาดไหนเนาะครับเนาะ สำหรับวันนี้บ่าวแหวกขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ